Hinder Advanced Vocab ที่น่าสนใจ แปลว่าอะไรที่ถูกต้อง สวัสดีครับครูไทยนะฮะ จาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง hinder ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในกลุ่มของ C2 หรือว่าเป็น Advanced English นะครับ ความหมายของเขาเนี่ยก็จะแปลได้ประมาณว่าเป็นการกั้น ปิดกั้น ขัดขวาง เป็นอุปสรรคต่ออะไรสไตล์พวกนี้นะฮะ แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยอยู่นะทำหน้าที่เป็น verb เนาะเป็นกริยาเพื่อที่จะเหมือนแบบบอกการกระทำต่างๆอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเป็นการกั้น ปิดกั้น ขัดขวาง เป็นอุปสรรคต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรพวกนี้ เพราะว่า Cambridge Dictionary เนี่ยได้ให้ความหมายของเขานะฮะก็คือ to limit the ability of someone to do something or to limit the improvement of something ฮะก็คือเหมือนแบบ นั่นแหละเป็นการจำกัดหรือเป็นการเหมือนแบบ สกัดกั้นนะเป็นการจำกัดพูดง่ายๆจำกัดใครสักคนหนึ่งในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นการเหมือนแบบจำกัดการพัฒนาของอะไรสักอย่างหนึ่งว่าพูดสไตล์ก็คือประมาณว่า เป็นการนี่แหละครับเป็นการกีดกันเป็นการกีดกั้นเป็นการกั้นขวางอะไรสไตล์พวกนี้ได้หมดเลยเนาะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดในประโยคนะครับเช่น High winds have hindered firefighters in their ability to put out the blaze นะก็คือเหมือนแบบ ลมที่มันพัดแรงมากเนี่ยนะครับก็ได้ ยับยั้งหรือได้ขัดขวางนะครับพนักงานดับเพลิงในความสามารถของพวกเขาในการที่จะเหมือนแบบเข้าไป นะฮะไปควบคุมเพลิงหรือว่าไปดับเพลิง อันนี้ถ้าแปลตรงตัวนะถ้าแปลเหมือนแบบง่ายๆ ก็คือประมาณว่า ลมที่แรงเนี่ยนะครับก็ไปขัดขวางการทำงานของการไปขัดขวางการดับไฟของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั่นเองสไตล์พวกนี้เนาะหรือเราอาจจะบอกว่า Her progress certainly has not been hindered by her lack of experience แบบนี้ก็ได้ก็เช่นเหมือนแบบอันเนี้ย ความก้าวหน้าของเธอหรือว่าเหมือนแบบการดำเนินงานของเธอเนี่ยนะฮะไม่ได้ถูกเหมือนแบบไม่ได้ถูกกีดขวางจากความไม่มีประสบการณ์ของเธอเลยอะไรสไตล์พวกนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถที่จะเหมือนแบบใช้ได้นะครับ hinder ในกรณีของการเป็นการสกัดกั้น เป็นการกีดกัน เป็นการขัดขวาง เป็นอุปสรรคสไตล์พวกนี้ได้ แล้วก็สามารถหยิบเอาไปใช้ในการเขียนนะฮะในเชิงวิชาการได้เลยไปเขียนงานวิจัยต่างๆ ก็ได้เช่นกัน เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มของ C2 เพราะฉะนั้นเขียนปุ๊บ IELTS TOEFL โอ้โหคะแนนดีดเยอะเลย ก็ลองไปใช้กันดูจริงๆ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันก็ยังได้เช่นกันนะครับ